เวลาพิจารณา สังขาร อนิจจาวัฏสังขาราอย่างที่เราได้ สวดเมื่อกี้นี้ สุดท้ายก็จะบอกว่าเตสังวุปสโมสุขโข ความสงบระงับแห่งสังขาร บางทีเราก็แปล ให้ง่ายขึ้นก็คือว่าการปล่อยวาง เพราะว่าที่สงบไม่ได้ก็เพราะว่ายังไปยึดเอาไว้ ปล่อยวาง อย่างเวลา คนเฒ่าคนแก่ได้ข่าวร้ายว่ามีคนตาย เราจะอุทานขึ้นมาว่าอนิจจา อนิจจา อนิจจา อนิจจานี่ก็ จะว่าไปก็ มาจาก บทสวดเมื่อกี้นี้ อนิจจาวัฏสังขาราคือมันสรุปว่า เป็นอย่างนี้เองให้ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่เศร้าไม่เสียใจ เพราะยอมรับความจริงได้ แต่ว่าเราสังเกตบ้างหรือเปล่าในบทสวด ปัจฉิมโอวาท ก็พูดเรื่องความ ไม่เที่ยงของสังขารเหมือนกันวยธรรมสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา แต่ว่าแทนที่จะบอกว่าให้ปล่อยวางก็จะบอกว่า ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พูดเรื่องเดียวกันนะพระเจ้าตรัสเรื่องเดียวกันคือเรื่องความเสื่อมของสังขาร แต่ว่าในที่หนึ่งก็ บอกว่าปล่อยวาง แต่ว่าในอีกที่หนึ่งคือในปัจฉิมโอวาทก็บอกว่า ต้องทำความไม่ประมาท อันนี้ก็ดูต่างกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขัดแย้งกันที่จริงก็เป็นการเสริมกันเพราะว่า เหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับความจริง จะไปยึดไปอยากให้มันเป็นอย่างใจหรือเป็นอย่างอดีต นั้นไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริง นั้นก็ปล่อยวางอนิจจา แต่ว่า ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น เรารู้อยู่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเช่นความแก่ความเจ็บความตาย เพราะนั้นก็ต้อง ไม่ประมาทเอาไว้ ไม่ประมาทหมายความว่าต้องลงไม้ลงมือ ที่จะป้องกัน ป้องกันในส่วนที่เกี่ยวกับ เรื่องนอกตัวและป้องกันในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องในตัวคือเรื่องจิตเรื่องใจ เรื่องนอกตัวก็อย่างเช่น เราจะ สร้างตึกจะสร้างอาคารก็ต้อง ไม่ประมาทเรื่องอุบัติเหตุเรื่องโจรเรื่องขโมยก็ต้องเตรียมป้องกันเอาไว้ อะไรที่ จะป้องกันได้เช่นการเตรียมป้องกันไฟเตรียมป้องกันอุบัติเหตุเตรียมป้องกันคนจะขโมยก็นี่ก็ต้อง จัดการซื้อกุญแจอะไรมาหรือว่าเตรียมเครื่องมือดับเพลิง หรืออย่างขับรถก็ต้องมีประกันอันนี้ก็เป็นวิธี ป้องกันเพราะไม่ประมาท หรือว่า ร่างกายเราแม้ว่าจะแข็งแรงตอนนี้แต่ว่า อย่าประมาท โรคภัยอาจจะเบียดเบียนเมื่อไหร่ก็ได้ก็เตรียมตัวเอาไว้ การดูแลรักษาสุขภาพให้ดีออกกำลังกาย ในส่วนเรื่องจิตใจก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วย เตรียมใจไม่ใช่เตรียมปล่อยวางอย่างเดียวแต่ว่าเตรียมให้เกิดปัญญารู้เข้าใจความจริงของชีวิต เตรียมจิตเตรียมใจว่าเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่ตื่นตกใจ ยอมรับความเจ็บความปวดได้ มีสติ ไม่ปล่อยให้ความปวดความเจ็บเข้ามาคุกคามจิตใจอันนี้ก็ต้องอาศัยการฝึก จะอยู่เฉยๆไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วมัน ก็เสร็จแน่นะต้องฝึกนะต้องลงมือฝึกต้องใช้ความเพียร นะจะงอมืองอเท้าไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้ งั้นเนี่ย มันต้องทำสองอย่าง ก็คือทำจิตแล้วก็ทำกิจ นะทำจิตก็คือทำใจ นะฝึกจิตฝึกใจไว้กับทำกิจทำกิจก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เป็นเรื่องนอกตัว เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติต่างๆ ต้องทำสองอย่างทำจิตก็ปล่อยวาง แต่ทำกิจนี่มันต้องเตรียมการป้องกันเอาไว้ แม้แต่ทำจิตก็ต้องป้องกันเหมือนกัน จะเป็นนึกว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ทำจิตทำใจอย่างเดียว ทำกิจก็ต้องทำด้วย อย่างที่เคยพูดไว้แล้ว หลังคารั่วก็ต้องซ่อมนะนี่เป็นเรื่องการทำกิจ เรื่องการ เข้าใจ นะการฝึกจิต ให้เกิดปัญญาและเกิดความเข้าใจความจริงของชีวิต มันต้องอาศัยการฝึกฝน และนี่แหละก็ทำให้เรา มาเจริญสติมาทำกรรมฐานกัน เราไม่ได้มา ทำกรรมฐานเพื่อให้ใจนี้เกิดความสงบเท่านั้น สงบ เวลาอยู่วัด อันนี้มันสงบชั่วคราว มันอาศัยสิ่งแวดล้อม มาช่วยทำให้ใจสงบ ไม่มีใครมาวุ่นวายกับเรา ไม่มีงานการที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย และนี่ก็สงบได้ แต่เราคงจะไม่ได้อยู่ในวัดตลอดชีวิตก็ต้องออกไปข้างนอก ต้องกลับไปบ้านกลับไปเรือน หรือแม้แต่อยู่วัดก็ต้องออกไปเกี่ยวข้องกับผู้คน แต่สมัยนี้ไม่ต้องออกไปหรอก ไอ้ความวุ่นวายจากข้างนอกก็เข้ามาที่วัดแล้วเดี๋ยวนี้ เสียงดัง งานมหรสพ บางทีก็มีเสียงเครื่องยนต์บางทีก็มีคนเข้ามา ก่อความวุ่นวายในวัดหรือไม่ก็ หาเรื่องมาปรึกษา ขอความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นจะอาศัยความสงบจากสิ่งแวดล้อมนี้ไม่ได้ มันเป็นความสงบชั่วคราว เราต้องอาศัย ความสงบที่เกิดจากใจ เกิดจากใจที่มีเครื่องคุ้มกัน ธรรมที่มีอุปการะมากมีสองอย่างคือสติและสัมปชัญญะ ถ้าเรามีสติแล้วก็สัมปชัญญะ คือความระลึกได้ และความรู้ตัว แม้จะมีเรื่องกระทบจากข้างนอกเข้ามามันก็เข้าถึงใจไม่ได้ หูได้ยินเสียงเสียงดัง นะแต่ถ้าใจมีสติ มันก็ไม่ทุกข์ ความดังมันก็ไม่ดังมาถึงใจ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสติกันมันไม่ได้ดังแค่หูมันดังมาถึงใจ เวลาเจ็บมันไม่ได้เจ็บแค่กายมันเจ็บเข้ามาถึงใจ ไม่ใช่กายป่วยอย่างเดียวใจก็ป่วยด้วยคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เวลาร้อนมันไม่ใช่แค่ร้อนแค่กายมันร้อนเข้าไปถึงใจ อันนี้เพราะไม่มีสติและสัมปชัญญะ เป็นเครื่องคุ้มกัน พระพุทธเจ้าก็เลยเปรียบเหมือนกับว่าคนทั่วไปนี่ก็เหมือนกับเวลาประสบทุกขเวทนา ก็เหมือนกับ เจอธนูเข้าไปสองดอกธนูดอกแรกนี่ มันทุกข์ทางกาย ธนูดอกที่สองนี่ทุกข์ทางใจ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าจะหวังความสงบ จากสิ่งแวดล้อมมันไม่พอ เพราะว่าความสงบจากสิ่งแวดล้อมมันไม่เที่ยง ยิ่งต้องออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนไปเจอสิ่งที่มากระทบ สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามใจไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็น มลภาวะรถติด คนที่มาเกี่ยวข้องกับเรา รวมทั้งใจเราเองก็ไม่เป็นไปตามอย่างที่ปรารถนา เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อง มีสติสัมปชัญญะ นะคอยเป็นเครื่องคุ้มกันจะเรียกเป็นด่านแรกก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่จะเอาแต่ความสงบอย่างเดียวไม่ได้ โดยเฉพาะความสงบจากการไม่คิด สงบจากการไม่คิด คือไปห้ามความคิดเอาไว้ หรือเขาไปเพ่งไปจ้องความคิดเอาไว้ หรือปิดตาไม่รับรู้อะไร หรืออยู่ในห้องเล็กๆที่ไม่มีอะไรเข้ามา กระทบ ให้รำคาญใจ แบบนี้เป็นความสงบที่ วางใจไม่ได้ เป็นความสงบที่เป็นที่พึ่งไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของชั่วครั้งชั่วคราว สงบด้วยการปิดตา ไม่รับรู้อะไร เพราะอยู่แต่ในห้อง อันนี้นะเขาเปรียบมันก็หินทับหญ้า หินทับหญ้าเอาไว้พอ ยกหินขึ้นหญ้าก็ขึ้นใหม่เพราะว่า มันอาศัยหินเข้ามาเท่านั้นเอง เข้ามากลบเข้ามาปิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นนี่เรา จะต้องเรียนรู้ที่จะรักษาใจให้สงบได้แม้ว่าจะมีสิ่งต่างๆเข้ามากระทบ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจ แม้จะเข้ามากระทบ แต่ว่ามันก็ หยุดอยู่ที่แค่ทวารทั้งนั้นแหละ ที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กาย มันไม่ลุกเข้ามาถึงใจ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปพอใจหรืออย่าไปประมาท เวลาใจเราสงบ แล้วก็ไปพยายามไปบังคับให้ใจสงบก็ไม่ได้ และการปฏิบัติเรา ฝึกให้รู้ อยู่บ่อยๆถ้า มันสงบ อารมณ์ความรู้สึก ความคิดมันไม่โผล่มา ให้สติได้รู้ ปัญญามก็ไม่เกิด ต้องเห็นอยู่บ่อยๆเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นบ่อยๆจนกระทั่งรู้ แล้วก็ระลึกได้ระลึกได้ในอารมณ์เหล่านั้น ระลึกได้ในอารมณ์เหล่านั้น ระลึกได้ในความรู้สึกนึกคิดเหล่านั้นอ๋อมันมีสภาวะมีลักษณะอาการอย่างนี้ เมื่อมันเกิดขึ้นก็จะได้ไม่หลง เกิดขึ้นก็ระลึกได้อ๋อ นี่โกรธ อ๋อนี่เกลียด อ๋อนี่ความคิดปรุงแต่ง ความระลึกได้สติความระลึกได้อย่างนี้ถ้าระลึกได้อย่างสามัญธรรมดาก็ ระลึกได้ว่า เดือนนี้ปีนี้พศนี้คือเดือนเกิดของเราปีเกิดของเรา ระลึกได้ว่าอ๋อเรานัดหมายอะไรเอาไว้ นะอันนั้นมันสติธรรมดาแต่ถ้าเป็นสัมมาสติก็คือ ระลึกได้ เมื่อเผลอเข้าไปในอารมณ์ เพราะเมื่อเผลอเข้าไปในอารมณ์ก็คลาดออกไปจากปัจจุบันมันไปอยู่ ในโลกแห่งความคิดในโลกแห่งอดีตหรืออนาคต ระลึกได้ ระลึกได้ในว่ากำลังทำอะไรอยู่ กลับมาสู่ อิริยาบถที่กำลังทำในขณะนั้น กำลังทำวัดอยู่ใจลอยไปโน่นไปนี่ระลึกได้ว่ากำลังทำวัดอยู่กลับมา เมื่อกลับมาอยู่กับการทำวัดก็ สาธยายบทสวดมนต์ได้ถูกต้อง ไม่เผลอไปจากพุทธังเป็นสังฆังหรือจากธัมมังเป็นสังฆังอะไรเหล่านั้น และที่สำคัญคือระลึกได้ในอารมณ์ว่าอ๋ออารมณ์มันเป็นอย่างนี้ ความโกรธเป็นอย่างนี้ความหงุดหงิดรำคาญใจเป็นอย่างนี้ ระลึกได้ ระลึกได้ก็ ไม่ถูกมันหลอกล่อไปแล้ว แต่ก่อนไม่รู้แต่ก่อน มันหลงเข้าไป ลืมตัว เมื่อระลึกได้เช่นนี้ มันก็มาคลองใจไม่ได้นะ อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้เข้ามาคลองใจไม่ได้ และความสงบก็จะเกิดขึ้น เพราะมีความ ระลึกหรือความรู้อย่างนี้อยู่บ่อยๆการเจริญสตินี่ บางทีเราก็เปรียบกับการเติมน้ำนะเติมน้ำ ในโอ่งหรือว่าในหม้อดิน น้ำจะเต็มได้เนี่ย ต้องประกอบไปด้วยเหตุปัจจัย2อย่างก็คือว่า1เติมน้ำอยู่เสมอ เติมน้ำเรื่อยๆ2หม้อมันต้องไม่รั่ว หรือ ไม่ปล่อยให้น้ำซึมออกไปเลยเป็นระยะระยะ การที่เรามาเจริญสติในรูปแบบเช่นเดินจงกรมสร้างจังหวะ หรือเก็บอารมณ์เนี่ยก็คือเป็นการพยายามที่จะเติมน้ำเอาไว้ เติมน้ำเรื่อยๆเติมน้ำเรื่อยๆรู้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง รู้กายรู้ใจ เวลายกมือก็รู้ เวลาใจลอยใจฟุ้งก็รู้กายเคลื่อนไหวใจคิดนึกนี่รู้รู้แต่ละครั้งก็เหมือนกับการเติมน้ำ เข้าไปทีละหยดทีละหยด แต่ว่าถ้าเราไม่รักษาไม่ระวัง ปล่อยให้ โอ่งมันรั่วหรือหม้อดินมันรั่ว หรือ ปล่อยให้น้ำซึมออกซึมออกซึมออก เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเพราะมันซึมออก ทำไมถึงซึมเพราะว่าเวลาเลิกสร้างจังหวะเวลาออกจากทางจงกรม เวลากินข้าวอาบน้ำถูฟัน เวลาพูดคุยกับคน เวลาที่ไม่ใช่ปฏิบัติในรูปแบบ ก็ปล่อยใจลอย กินข้าวกับเพลินกับการกับรสชาติของอาหาร เผลอให้ใจมันคิดนึกเวลาคุยกับคนก็ฟุ้งไป คุยเสร็จไม่พอ กลับมาก็ฟุ้งอีกนะ อันนี้เรียกว่าน้ำมันซึมออกซึมออกซึมออก เติมเท่าไหร่ก็ตาม ในเวลาปฏิบัติในรูปแบบแต่พอไปเกี่ยวข้องกับผู้คนก็ มันออกหมด นะแม้จะเก็บอารมณ์ แต่ว่าพอเลิกปฏิบัติเดี๋ยวใจลอยแล้วปล่อยใจลอย หาเรื่องคิด นั้นการปฏิบัติถึงต้องมีสองแบบนะปฏิบัติในรูปแบบกับการปฏิบัตินอกรูปแบบ การปฏิบัติในรูปแบบก็เปรียบเหมือนการเติมน้ำเติม เติมเข้าไปส่วนการปฏิบัตินอกรูปแบบ มันจะทำหน้าที่เหมือนกับว่าคอยเก็บน้ำเอาไว้ คือคอยเก็บสติเอาไว้ไม่ให้มัน ตกหล่นเรี่ยราด การปฏิบัติต้องทำสองอย่าง อย่าไป เน้นแต่เฉพาะว่าต้องปฏิบัติในรูปแบบบางคนการปฏิบัติในรูปแบบนี้เขามีกำหนดเวลา 9 โมงเช้า 4 โมงเย็น เมื่อเวลาทำงานในเมืองหรือเวลาทำราชการ พอเลย 4 โมงเย็นไปแล้วก็ปล่อยตัวตามสบาย เหมือนกับเลิกงานแล้วก็ ก็ไปเที่ยวไปฟังเพลง แบบนี้ก็หมดนะ สติมันก็ไม่ถึงที่สักที น้ำก็ไม่เต็มสักที เมื่อสติไม่ถึงที่มันก็ไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในจิตใจ ก็กลับไปเหมือนเดิม อันนี้เราก็ต้องให้ระลึกว่าการปฏิบัตินี่มัน ไม่ใช่มีแต่ในรูปแบบอย่างเดียว ต้องให้มันกลืนไปในชีวิตประจำวันในอิริยาบถต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ กินการเดินการ หั่นผักการ อาบน้ำการถูฟัน ทั้งหมดที่เป็นให้ถือว่าเป็นการปฏิบัติไปด้วยให้การปฏิบัติมันกลืนไปในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นเช้าตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนหลับไป และการปฏิบัติจะไม่ใช่อยู่ที่วัดเท่านั้นต้องออกไปข้างนอก ก็ต้องมีด้วย อันนี้เราก็ดูได้ว่าอย่าง เมื่อวานนี้เราออกไปที่อำเภอเนี่ย เราก็ถือว่า ไอ้ที่ผ่านมานั่นเป็นการฝึกการซ้อม เวลาออกไปที่อำเภออันนั้นแหละของจริงแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ใช่ของจริงเรียกว่าซ้อมใหญ่ ก็ต้องกลับมาดูว่าเราสอบได้หรือสอบตก บางทีเวลาอยู่ในวัดก็ก็ดีนะ ใจก็สงบดีออกไปข้างนอกนี่ก็เจอกระเจิง อันนี้ก็แสดงว่าสอบตกแล้ว ไม่เป็นไรเพราะว่า ก็เป็นการทำให้เรารู้ว่า เรา ไปเผลอที่ตรงไหน เราก็จะมีประสบการณ์มากขึ้น มีประสบการณ์ว่าคือเราเผลอเพราะอะไร ถ้าการสอบตกก็มีประโยชน์ทำให้เรารู้ว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง ดีกว่า ไม่รู้อะไรเลย ทั้งในตัวนี้เมื่อคนไม่มีความรู้อะแต่ว่าไม่ไปสอบเมื่อไม่ไปสอบก็ไม่รู้ตัวเองมีความรู้แค่ไหน อาจจะ ไม่มีความรู้อะไรเลยแต่ไม่รู้ตัว แต่นี่เรา ออกไป เจอกับโลกภายนอกออกไปเจอกับผู้คน นะมีร้านหนังสือพิมพ์มีร้านขายของมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ เรามีสติรู้ตัว หรือเปล่านะ เมื่อรู้แล้วว่าเราสอบได้สอบตกเอากลับมา ก็ฝึกกันใหม่ ให้การปฏิบัตินี่ให้เรารู้ว่ามันเป็นแค่การฝึก เมื่อการชกมวยมันต้องซ้อม สนามซ้อมกับสนามจริงนี่มันไม่เหมือนกัน การปฏิบัติในกุฏิในวัดนี่มันเหมือนการซ้อมเท่านั้นนะมันไม่ใช่ของจริง ของจริงคือชีวิตจริงของเรา หรือโดยเฉพาะเวลาไปเกี่ยวข้องกับผู้คนหรือเวลาไปทำงานนั่นแหละชีวิตจริง เวลาปฏิบัติอยู่คนเดียวนั่นถือว่าเป็นการซ้อม ถ้าเราซ้อมแต่ไม่ไปลงสนามจริงเลย มันก็ป่วยการซ้อม นะเราซ้อมเพื่อที่จะเรา ไปลงสนามจริง ไปเกี่ยวข้องกับผู้คนไปเกี่ยวข้องกับงานการต่างๆโดยเฉพาะอย่างโยมนี่ก็ สนามจริงก็จะเป็นในห้องครัว นั่นแหละ เวลาปฏิบัติอยู่ในกุฏินั่น ถือให้รู้ระลึกวันเดือนซ้อมนะ จะซ้อมเล็กซ้อมใหญ่แล้วแต่เวลาซ้อมแล้วไม่ลงสนามก็ไม่มีประโยชน์ เราซ้อมก็เพื่อที่จะไปลงสนามจริง บางคนก็ กลัวลงสนาม ก็เลยไม่กล้าลงสนามเอาแต่ซ้อมอยู่ในกุฏินั่นแหละ มีงานการอะไรก็กลัว ไปคิดว่าอันนั้นแหละ การไปทำงานนั้นมันเป็น อุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม จะทำให้ไม่ได้ปฏิบัติ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าการปฏิบัติที่เราทำกันเป็นส่วนตัวนั้น มันไม่ใช่ของจริง มันยังเป็นการซ้อมอยู่ เราต้องลงไปลงสนามจริงเราถึงจะรู้ว่า เราได้ พัฒนาไปแค่ไหนแล้ว แล้วก็ถ้ามองให้ดีในการลงไปปฏิบัติกับงานกับการก็เป็นการปฏิบัติ ธรรมอีกแบบหนึ่ง เป็นการปฏิบัติธรรมที่ต้องอาศัย ความระแวดระวังมากขึ้น แล้วก็เป็นการเอาธรรมะไปใช้ เรียนหนังสือแล้ว แต่ไม่เอาไปใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์ เราท่องสูตรคูณได้ท่อง ในห้องแต่ว่าเวลา ไปซื้อของใช้เครื่องคิดเลขแทน เวลาไปซื้อของใช้เครื่องคิดเลขแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในการที่จะไปเรียน สูตรคูณท่องสูตรคูณได้ มันก็ต้องเอาไปใช้นะเวลาไปซื้อของตามร้านก็ ซื้อของกี่อย่างราคาเท่าไหร่ก็คำนวณได้ ในหัว นะหรือก็เอามาคิดเลข เอามาขีดเอามาเขียนที่กระดาษแล้วก็ บอกได้ว่าราคาเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าเอาไปใช้ อันนี้เรียกว่า ลงสนามจริงแล้ว เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรู้ที่เรามีมันใช้ได้หรือเปล่า แล้วก็ยิ่งทำก็ยิ่งคล่องนะ ยิ่งคำนวณในใจเวลาไปซื้อของ หรือคำนวณ โดยใช้กระดาษก็ตามเนี่ยยิ่งทำมันยิ่งคล่อง ต่อไปก็สามารถคำนวณในใจได้ทันที ไม่ต้องใช้ปากกาไม่ต้องใช้กระดาษก็ได้ การปฏิบัติในชีวิตจริงก็เหมือนกันในการทำงานก็ตามยิ่งทำยิ่งทำมันยิ่งคล่อง สติยิ่งฉับไว มันไม่ใช่เป็นการแค่เอาสติไปใช้เอาธรรมะไปใช้แต่ว่าเป็นการฝึกให้สติรวดเร็วมากขึ้นก็เป็นเมื่อการฝึกฝนอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเวลาลงไปทำงาน เพราะฉะนั้นเรา ก็ต้องให้เข้าใจ อย่าไปกลัวการลงไปทำงาน หรือว่าอย่าไปรังเกียจ และขณะเดียวกันก็ให้ถือว่า ในการที่เรา ออกจากลานจงกรมออกจากการปฏิบัติ มันก็ยังต้อง รักษาใจให้มีสติอยู่ อิริยาบถย่อยๆต่างๆ อย่าไปถือว่าไม่สำคัญ อาบน้ำถูฟันเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราทำให้ดีนี่มีอานิสงส์มาก มีคนเขาคำนวณว่าคนเราเนี่ยใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำเนี่ย ประมาณทั้งชีวิตประมาณ7ปี แต่ยังน้อยกว่าเวลาดูโทรทัศน์ อันนี้พูดถึงคนสมัยคนในเมืองนะ ใช้เวลาดูโทรทัศน์ทั้งชีวิต12ปี แต่ว่าใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำ7ปี แต่ถ้าอยู่ในห้องน้ำยังมีสตินี่นะโอ้มันมหาศาลเลยนะมันเทียบไม่ได้กับการเก็บอารมณ์7วัน เก็บอารมณ์7วันแต่อยู่ในห้องน้ำ7ปีนี่ มันต่างกันไกลถ้าอยู่ในห้องน้ำเป็นมีสติอยู่ในห้องน้ำ อานิสงส์นี่มันมากกว่าเก็บอารมณ์7วัน หรือ1เดือนด้วยซ้ำ งั้นอย่าไปดูแคลนการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเรา ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสตินะเพียงแค่เข้าห้องน้ำอาบน้ำถูฟัน นะก็เยอะแล้ว แล้วเรากินข้าวกินใช้เวลานานเหมือนกันนะทั้งชีวิตกินข้าวใช้เวลาประมาณ 7-8 ปีเหมือนกันวันหนึ่งใช้เวลานานนะบางทีเกือบ2ชั่วโมงกับเรื่องการกินข้าวเนี่ย แล้วถ้าตัดเวลาดูโทรทัศน์ไปได้นี่โอ้มีเวลาเยอะเลย12ปี ทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ หรือถ้าดูโทรทัศน์ก็ดูอย่างมีสติมันก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องสำคัญ อย่าเอาแต่เติมน้ำอย่างเดียว นะต้องรักษาน้ำที่เรา เติมเอาไว้ไม่ให้ มันรั่วไหลหรือว่ารั่วน้อยที่สุดซึมน้อยที่สุด และถ้าเราทำให้ดีๆนะชีวิตประจำวันนี่มันไม่ใช่เป็นการแค่รักษาสติไม่ให้รั่วไหลอย่างเดียวแต่มันเป็นการเพิ่มพูนสติเข้าไปด้วย มันเหมือนกับเวลาเราเรียนหนังสือ อ่านออกเขียนได้ ถ้าเราเรียนหนังสืออ่านออกเขียนได้แต่ว่าใน นอกโรงเรียนเราไม่เขียน ไม่อ่าน ไอ้ความรู้ที่เรามีก็ค่อยหายไปหายไป เด็กจำนวนไม่น้อยจบป.6 แล้วไม่เรียนต่อ ไอ้ความรู้ที่เรียนมาอ่านออกเขียนได้ก็ซึมหายไปซึมหายไป แต่ถ้าเราอ่านอยู่บ่อยๆเขียนอยู่บ่อยๆแม้จะออกจากโรงเรียนแล้ว นอกจากความรู้จะไม่ซึมหายนะความรู้ก็จะแข็งมากขึ้นภาษาก็จะแข็งมากขึ้นการเจริญสติก็เหมือนกัน ชีวิตประจำวันของเรามัน ถ้าเราเจริญสติในชีวิตประจำวันด้วยในอิริยาบถต่างๆมันก็จะทำให้สติที่อุตส่าห์ สะสมมาในการปฏิบัติ หรือในระหว่างการบวช หรือในระหว่างการ มาอยู่วัดนะ มันก็จะหายน้อยลง แล้วยังกลับจะเพิ่มมากขึ้น อาจจะเพิ่มมากขึ้นกว่าตอนเวลาอยู่วัดหรืออยู่เวลาบวชด้วยซ้ำ นั่นจึงเป็นเรื่องสำคัญมาก นะต้องเอาใจใส่ อันนี้ก็ต้องใส่ความไม่ประมาทแหละเพราะถ้าประมาทเมื่อไหร่มันก็เห็นว่าไม่สำคัญก็ ละทิ้งไป ไม่เอาใจใส่ นั่นก็ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันกลืนไปกับชีวิตประจำวัน นะไม่ว่าอยู่ในลานจงกรมหรืออยู่นอกจงกรมไม่ว่าอยู่ในวัดหรืออยู่นอกวัด เหมือนกันหมด